ไปเล่นกับผม แกอยู่ๆก็ถามผมตาถูกเลขไหมล่ะตา จะถูกยังไงมาเองให้ผิด <laughs> อันนี้ผมเล่าความจริงไงเนาะ
ครับ
มันก็ผิดจริง
คือเรา
เองให้808มันไม่เข้ามันไปเข้า09ผมว่าตาเดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่นะตามันจะถูกนะก็ว่า
อ๋องวดนี้เพิ่นว่าถูก
ให้แล้วมันถูกเถอะนะ ตาไปเอาปากกามาให้แต้มด้วยคนละอันก็ว่าเขาพูดนี่
อืม
ไอ้หยิบกระดาษลังมาตาให้หนู ผมก็ ฉีกให้คนละใบแล้วผมไปแอบดูไปถอยไปอยู่
ค่ะ
เขียนใหม่ขึ้นมา
แอบดู ข้างต้นเงาะ
ครับได้ข้าง
ครับ แกก็ไปนั่งเอ็นฟิวเลยนั่งมันมีโต๊ะสวยมากโต๊ะวงกลมกว้างอ่ะ
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
แกนั่งคนละที่
จ้ะ
ไอ้แต้มนั่งทางนี้ ไอ้เอ็นฟิวนั่งทางนี้เขาก็เขียนพร้อมกันเลยนะ แกก็เขียนพร้อมกันแหละ
อืม
มันมี
ครับสวัสดีครับคุณตาแอนฟิวสวัสดีครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ตา
คุณตา
น้องแอนฟิลนะครับ
ครับ
วันนี้มาตามน้องแอนฟิล ครับผมเป็นน้องแอนฟิลเป็นยังไงเนาะให้มาหรือยังเขียนให้หรือยังคุณตา
ผม ทราบข่าวว่า เขียนเลขให้แล้ว
เขียนให้แล้วครับ
น้องเขียนลงดินหรือว่าเขียนใส่กระดาษ
น้องเขียนให้แล้ว
เขียนใส่ลังครับวันนี้
กระดาษลัง ใส่กระดาษลัง แกชอบเขียนใส่กระดาษลังครับเหมือนเดิม
เขียนใส่ ในกระดาษลัง
ครับ
แต่ได้ยินว่ามีสองคนน้อง
ลังอีกแล้ว
สองคนครับญาติพี่น้องเพื่อนนี่แหละ
แอนฟิลกับน้อง อะไรอีกคนนึง
น้องแต้มคนหนึ่ง
น้องแตม
ครับกับแอนฟิล
น้องแอนฟิลกับน้องแตม
ครับ
จ้ะ
คือญาติกัน
แต่คนที่ให้ประจำนี่คือน้องแอนฟิล
ครับ
น้องแตมให้มากี่งวดแล้ว
เพิ่งให้
อ๋อเพิ่งให้
งวดแรก
ครับ
งวดแรก
เพิ่งให้เอาพี่น้องจับตาน้องแต้มนำเด้อว่าที่นี่
ครับงวดแรก
อ่า
ก่อนที่เขาจะเขียนเขาทำอะไรบ้างงวดนี้ เพราะว่าผิดมาเฉียดไป3งวดแล้วเนาะ
ก็เมื่อวานเนาะวันเสาร์
ครับ
แกก็ไปกับยาย วันเสาร์ชอบไปที่สวนไปอยู่กับผมไปเล่นกับผม แกอยู่ๆก็ถามผมตาถูกเลขไหมล่ะตา จะถูกยังไงมาเองให้ผิด <laughs> อันนี้ผมเล่าความจริงไงเนาะ
ครับ
มันก็ผิดจริง
คือเรา
เองให้808มันไม่เข้ามันไปเข้า09ผมว่าตาเดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่นะตามันจะถูกนะก็ว่า
อ๋องวดนี้เพิ่นว่าถูก
ให้แล้วมันถูกเถอะนะ ตาไปเอาปากกามาให้แต้มด้วยคนละอันก็ว่าเขาพูดนี่
อืม
ไอ้หยิบกระดาษลังมาตาให้หนู ผมก็ ฉีกให้คนละใบแล้วผมไปแอบดูไปถอยไปอยู่
ค่ะ
เขียนใหม่ขึ้นมา
แอบดู ข้างต้นเงาะ
ครับได้ข้าง
ครับ แกก็ไปนั่งเอ็นฟิวเลยนั่งมันมีโต๊ะสวยมากโต๊ะวงกลมกว้างอ่ะ
ครับครับ
ครับ
แกนั่งคนละที่
ค่ะ จ้ะ
ไอ้แต้มนั่งทางนี้ ไอ้เอ็นฟิวนั่งทางนี้เขาก็เขียนพร้อมกันเลยนะ แกก็เขียนพร้อมกันแหละ
อืม
มันมีลายมือของเด็กสองคนอยู่ในปากกา
แต่แล้วน้อง
อืม
ปากกาเขียนหมึกซึมอ่ะเอาหมึกอ่ะ
ค่ะ แล้วน้องแตมพูดอะไรบ้างคุณตาน้องแตมพูดอะไรบ้างไหม
น้องแต้ม เห็นเอ็นฟิวเขียนเลขให้ตาแล้วหนูจะเขียนให้ตาเหมือนกัน ไอ้น้อง
อ๋อ
อืม
แต้มก็เรียกตาเพราะว่าญาติพี่น้องอ่ะญาติผม
ครับ
ตรงนี้เลย เขียนใส่ไม้เลย
งวด
เขียนใส่ไม้ใส่นี่ สรุปแล้ว วันนี้มีของ น้องแอนฟิล
ครับน้องแต้ม
กับน้อง
กับน้องแต้ม
น้องแต้ม
แตม
เราไปเสี่ยงดูเด็กคนนี้
มีเขียนให้อยู่สองคน
สองคนเลย
ครับสองคน
เขียนให้สองคน
ครับ คนละใบและคนละแผ่นเลยนะ
คนละใบคนละแผ่นเขียนใส่กระดาษลัง
กระดาษลัง ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปดูลายมือของอันนี้ไอ้ที่
อ๋อ
เล็กคลิปสีดำนี่ผมเขียนให้มันชัดแต่เขาเขียนแน่ๆนี่ไปดู
มันเป็นปากกาใช่ไหม
มันเป็นปากกาครับมันเป็นปากกาเดี๋ยวเอาไปส่องดูถึงจะมองเห็น
อืม
ค่ะ
เพราะว่าปากกา
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเรา
มันเล็ก
คัดลอกเอาก็ได้
โอ้โหตั้งสี่ตัว
ครับ
จะเขียนแบบนี้ตลอดนะ
ซีโต
ครับ
ครับ
ทุกเลยตาเขาว่า
ว่าถูกแหละ
<laughs> เอ็นจิว
อืม
เขาเขียนให้มาไหนคุณลุง
เมื่อวานมันเสาร์
เขียนให้วัน
เมื่อวานวันเสาร์อ๋อ
เอาวันนี้เขาไปไหน ไม่มากันตาวอ่ะ
อยู่บ้านเพราะว่าผมมาจากสวนไม่ได้ยังไม่ได้เข้าบ้าน
มาจากสวน
กลับมาจากสวน
คือน้องเขาไปตามไม่งั้นน่าจะมืดกว่านี้มาถึงบ้าน
อืมครับ
อืม
กำลังงานเดินทำงานอยู่พอดีส่งไปตามก็รีบมา
เจตู่กับมารุ่นหมู่เนาะคุณตาเนาะอยากจะถามเท่าความแหน่ตั้งแต่กี้เห็นว่าน้องเพิ่นเขียนให้นี่เพิ่นเขียนแม่นแบบมาจากงวดแล้วจ้ะ
ครับ
น่าจะ16 17 งวด
ประมาณ 16 17
แต้ม
ฮะ
16
16 17งวด
ครับ
ครับ
ป๊า
ประมาณนั้น
ด
สามตัวตรงผมโดนมาแล้วสี่รอบห้ารอบอ่ะแอนฟิวอ่ะ
สามตัวตรงเนี่ย
ครับ
ป๊าดจำพ่อดังค่ะกระดอกกระเดี่ยแล้วเนาะ
ครับ ไอ
สามตัวตรงก็มี
งวดที่ออก 6 7 8 2อ่ะมันถูกทั้งบนทั้งล่างให้มาน่ะ
โอเค แกโชว์คนไหนก่อน
มา
ครับ
น้องแอนฟิวนี่
ครับ
โชว์คนไหนก่อนโชว์น้องไอฟิวก่อนเนาะ
แม่ ค่ะ
รับเงินจนแอนฟิวอ่ะตรงนั้นอ่ะ
รับเงิน ให้ไม่หวังไว้
แล้วบอกนี่โอนมา
16
มี
โอนมา
17 งวด
คนจะซื้อจักรยานไฟฟ้าให้แต่น้องแอนฟิลไม่เอา
ดูแล้วคือน่าจะมีตรงอยู่หนึ่งประตู
อืม
ตัวเลขตรงกัน
ครับนั่นแหละผมบอกว่ามันตรงกันกับ
อ่ะเดี๋ยวโชว์หน่อยครับ
แต่
คุณลุงโชว์หนะครับนี่เลขเขาเขียนให้ใน FC
อันนี้เลขของแอน
ของน้องแอนฟิลนะครับ
ชัดไหมเนาะ
ง่ายง่ายขึ้นเนาะคุณลุง
ยกยกง่ายๆขึ้นจ้ะ
ยกขึ้นอีก
การง่ายง่ายให้มัน
เงียนเงียน
เออ
โดนไฟหนึ่งแงนแงนนิดนึงครับ
เงียนนิดนึงเงียนเงียน
แงนแงนให้โดน
โชว์ทีละอัน
โชว์ทีละอันอ่ะโอเค
ไฟครับ
มันเหลี่ยม
ครับ
อันนั้น
บ่
เออครับ
ของใคร
ของน้องแอน
อันนี้ของ
น้องแอน
ฟิ
น้องแอน
ฟิล
ล
ฟิลได้ FC นะครับน้องแอนฟิล
เอาทีละกล้องทีละกล้องหันมาทีละกล้องกันนะครับ
แอนฟิลนะคะ
16 กุมภาพันธ์
ช้า
ไหนกด
2567
ซูมเข้าไปซูม
มาทางนี้ก่อนด้วยก็ได้อ่ะซูมเข้าไป FC
ซุ่มเอาเนาะค่ะเนาะ
เห็ นทุกท่านไหมล่ะ
เห็นครับเห็น
ค่ะ
น้องแอนฟิลนะครับเขียนให้6729
ครับ
6729เลขสวยนะเนี่ย
6729นะครับ
อ่า
29 6729
ค่อยๆเลื่อน
คนตาหันไปก่อนหันใส่กล้องแต่ละกล้องเลย
แกว่า มันถูกนะตางวดนี้อ่ะแกว่านะ
หันซ้ำ
เก็บบอกว่า
น้องแอนฟิลพูดบอกว่ามันถูกหน้าตา
ครับ
ก็คือน้องแอนฟิลเป็นคนพูดใช่ไหมคะ
มันถูก
ครับพูดของเขาเลยมันถูกนะตา ที่
งวดนี้มันถูกนะตานะ
เขียนให้ตามันถูกไหมล่ะนี่ไอ้หก อะไรเนี่ย729เนี่ย
6729
มันจะถูกนะตาแกพูดแบบประมาณนี้เดินเฉยออก
6729 ปกติน้อย
แต่ผมสามารถถ่ายคลิปตอนเขาเขียนให้เดี๋ยวผมจะกดโทรศัพท์ให้ดู
อืม ครับ
ช่วงเขาเขียนน่ะสองคนน่ะ ผมแอบถ่ายอยู่
ของน้องแอนฟิลได้แล้วทีนี้เหลือของน้องแตม
ครับ
6729
เดี๋ยวเอาน้องแอนฟิลไปฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนู้นยังไม่ได้
อ่ะดูน้องแต้มนิดนึงเป็นยังไงบ้างน้องแต้ม
ฝั่งนู้นยังไม่ได้
แคปเลยนะครับแคปเลยแคปเลย
แคป FC แคปนะครับ
แคปแคปแคปบีบแคปเลยนะครับ
แต่เลขแอนฟิว
6729น้องแอนฟิลนะครับเขียนให้
สวยเนาะพอ พันเนาะ
สวยสวย
สวยงวดนี้
ทุกคนมาตัดเล่นเอาเด้อนะครับ
ครับสวยครับเนี่ย
เก้า
ตัดเอาเองนะครับ
FC แคปหน้าจอเลยนี่ครับแคปหน้าจอนะครับตัดเอาเนาะ
แต่บัดนี้มันมีผู้น้องเพิ่นอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ น้องอะไรนะคนหนึ่งอ่ะ
น้องแต้ม
น้องแต้ม
น้องแตม
น้องแตมค่ะอันนี้น้องแตมนี่คืองวดแรกเนาะค่ะเนาะ
น้องแต้มก็อยาก ครั้งแรกงวดแรกอ่ะน้อง
โอเค
แต้มงวดแรกขอดูน้องแต้มนะ
หันมาครับ
ขอดูของน้องแตมน้องแตมหน่อย
น้องแต้มงวดแรก
อันนี้แอนฟิลค่ะ
น้องแต้มยัง
คือด้านหลัง
อยู่ข้างหลัง
ด้านหลังอ่ะ
ด้านหลังอันนี้น้องแต้ม
อ่ะโอเคของน้องแตมนะครับ
อ่า น้องแต้ม
น้องแตมนี่งวดแรก
น้องแต้มเขียนให้1129
ครับ
สี่ตัวเหมือนกัน
สี่ตัวเหมือนกัน
แต่น้องแอนฟิลให้ 17
มันจะเข้ากับแอนฟิลเหมือนกัน
เข้าตรงอยู่หนึ่งประตู
เข้ากัน
ครับ
โอ้ตรงหนึ่งประตูอีกอ๋อ
1729
29เหมือนกัน
สองเก้าเหมือนกัน
แต่1กับ7มันตัวเดียวกัน
อ่ะลุงหันมาทางนี้หน่อย
นั่นแหละผมก็แปลกเอ๊ะมันทำไมมันเขียนถูกเหมือนกันเนาะเลขท้ายอ่ะ
ลุงหันมาทางนี้หน่อยนิดนึงครับ
ครับ
ครับทางนี้ด้วยอ่ะ
ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
ครับมันไม่แน่นะ9มัน
1129นะโอ
1129 นะครับผม้
เลข
น่าจะเขารู้9ตรงไม้บอก9ไม่หายอ่ะ
คือเขาไม่ได้ดูกันเลยใช่ไหมตอนเขียน
ผมแอบดูเขาอยู่คนละห่างประมาณนี่วาหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้ดูกันเลย
เขาแยกกันเขียนเนาะ
ไม่ได้ดู
แยกกันเขียนเลย
ครับแยกกันเขียน
นั่งแยกกันเขียน
เขียนให้ตาโดยโอ้โห
1129ของน้องแตมนี่เด้อนะครับผม
1129 นี่ก็เลข
อันนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันนะเพื่อเบิ้ลนะนี่11ของเต็มอ่ะไม่เบาเหมือนกัน
FC
ครั้งแรกงวดแรกด้วยนะ 1129น้องแต้มนะครับอ่ะ
ครับงวดแรก เด็ดงวดแรก
เล็กน้อยให้เลขแม่นแท้เด้อแต่ว่าน้องแต้มนี่เขียนงวดแรก น้องแอนฟิวนี่17งวดซ้อน แตกสามตัวกี่งวดก่อคุณตา ย่ำ
อะไร
สามตัวสามตัวน้องแอนฟิวให้แตกกี่งวดแล้ว
มาตั้งให้มาตั้งแต่อายุ3 ขวบอ่ะ
ให้ตั้งแต่อายุ3ขวบ
ครับ
แล้วตอนนี้แกได้กี่ขวบแล้วคะ
ยังพูดเตะตะเตะตะ อันนี้5 ย่าง
5 ขวบ
ครับ
คุณตาครับ
โอ้2 ปี3
5ขวบยัง
เก่ง
ขวบกับ
6
มาก
2 ปี
ขวบ
ครับฮะ
5 ขวบ
ประมาณ5-6 งวดอ่ะ3 ตัวตรงอ่ะชี้ทะเบียนรถเลยชี้ทะเบียนรถนี่เลขออกอันนี้แม่เขาซื้อเป๊ะเลย
อืม
โอ
เป๊ะเลย
3ตัวตร้งครับ 628ปีก่อนอ่ะ
อืม ครับ
628ตรงเลย
ไม่เคยพลาดเลยเนาะ
ครับ
สุดยอดตอนละเนาะ
ไอ้ที่เขียนให้ผม272ก็ตรงอีกอ่ะ
อืมปลำอาจารย์แล้ว
ในกระดานในกระท่อม ผมโดนเยอะ30ได้หมื่นกว่า30ได้หมื่นกว่า
<laughs>
ได้เงินใช้กับ หลานบ่อย
แล้วร้านเยอะนะครับ
ล้านล้าน
ได้พึ่งร้านเนี่ยบารมีร้าน
กับหลานบ่อยนะครับ
ว่าเราซื้อมั่วซั่วไม่รู้ออกในตอนไหนผิดจน
บ่แม่นเพิ่น
โดนกิน
สิมาให้ครอบครัวรวยบ่เนาะ
ครับ
คุณตาเอาเงินแต่สิเอาว่าติ
อ่ะดูนี่เรื่องของน้องแอนฟิลเขียนนะครับนี่
สามตัวแตก
ครับ
ไม่เป็นไรคุณตา
น้องแอนฟิลเนาะ
16 กุมภาพันธ์ 2567เด้อพี่น้องอันนี้คือน้องเขียนผิดนะครับผมน้องแอนฟิล
น้องเขียนให้สี่ตัวเนาะ
ครับ
สี่ตัว
เอาเอง
6729นะครับผม
6729นี่ไล่มือน้องเลยเดี๋ยวนี้
FC ตัดเล่นเอาเองเนาะ
ครับแต่เขาสามารถเขียนให้คนละ4
ลายมือน้องเลย
ตัวไม่ได้ดูกันผมแปลก
เห็นไหม
เนาะ
เห็นอยู่เห็นชัด
ค่ะ
ผมแอบอยู่ในต้นเงาะ เขาก็นั่งเก้าอี้นี่
แอบดูอยู่ด้วย
แอบดู ถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ไหนไหนไหน เบิ่ง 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 เบิ่งคลิป เบิ่งคลิปเป็นตัวอย่างดูค่ะ คุณตาค่ะ
ไอ้ที่ถ่ายรูปไว้นะ
ค่ะ
ตอนแอบเขียนอ่ะ
คอยดูเด้อ เดี๋ยวผมจะหาคนละใบอ่ะ
โอ้
นี่นี่
เขียนแล้วแล้วโชว์ให้เบิ่งพร้อม
ผมถ่ายไม่ทันน่ะ ไอ้ถ่ายไม่ทันน่ะ ตอนที่เขาเขียนน่ะ
หันมาทางนี้นิดหนึ่ง ตอนเขียนครับ เออ นี่นะ นี่ครับ เขาเขียนมีหลักฐาน มีหลักฐาน เขาเขียนให้จริงๆ นะครับ
เขียนเสร็จแล้วขยับมาหากัน โชว์ให้ตาถ่ายรูป
ค่ะ
เขารู้ว่าตาอยากได้แบบนี้ <laughs> ตาหาโชคลาภให้ FC ด้วยนะ อ๋อ
ได้ไหม
ได้
ครับ นี่ครับ มีหลักฐานนะครับ FC นะครับ
นั่งเก้าอี้นี่แหละ ผมอยู่ด้านนี้
ธรรมดาที่ 17
ถ่าย
นี่เนาะคุณตาเนาะ
ชิดเกินมันไม่เห็นไอ้แต้ม ไอ้แต้มอยู่ห่างเกิน
ครับ
ที่ก็ก้มเขียน
ปกติถ้าใครไปถามเลขน้องแอนฟิล แกก็ไม่พูดเนาะ
นะครับ
ครับ
ไม่พูด สัมภาษณ์ไม่ได้ แกไม่พูดนะครับ
เขียนให้เองนะคะ